สวัสดียามคืนฮะ211อยู่กับน้องแมวนะครับตัวสีเหลืองไม่ใช่ตัวสีดำ ตอนนี้ตะกายขาผมอยู่ อัลสตอม C119
ต่อไป ที่
อัลสตอม C119 นะครับ
ลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีอยุธยาโดยรถธรรมดาเที่ยวที่1 211ปลายทางสถานีตากใบ มีตั๋วโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านที่จัดที่นั่งบนขบวนรถได้เลย ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานี
ล้อของเอาใส่3ล้อนะครับแม่นึกว่าจะเอา3ล้อขึ้นไปนะครับไม่ใช่เนาะ นะครับ เอาของลงมาใส่3ล้อนั่นเอง ยังแดงอยู่นะครับ ไป ช้ามาประมาณ20กว่านะครับ ออกได้ครับ ใกล้ปีใหม่นะครับคนก็เริ่มจะทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ รถธรรมดาอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นรถเลี้ยวด่วนด่วนพิเศษจะเยอะมากนะครับ ช้า20กว่านะครับ211ออกไปยังเร็ว